สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับทหารเรือสุดหล่อ หลังจากที่ผมได้ทำการกินผลแมกมาเข้าไป กินผลกาวิตี้เข้าไป กินผลน้ำแข็งเข้าไป ผลที่ผมจะกินเป็นลายถัดไป หรือทหารเรือคนที่สี่นั่นก็คือผล นี่ เขาเรียกว่า ผลพระ เพราะว่าผมหาผลแสงไม่ได้ เอาเป็นว่ากินผลพระก็ได้ เหมือนกันนั่นแหละ แต่จริงๆความสามารถได้เหมือนกัน ยังไงก็อย่าลืมติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมมอมิ่งนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยเนี่ยกับเกม Roblox Bloxfruits เกมที่น้องๆหนูๆชอบเล่นนะครับ เกมที่เด็กอนุบาลยันเด็กมหาลัยต้องเล่นนะครับไม่มีใครไม่รู้จัก Roblox นะครับ เพราะว่ามีหลากหลาย map หลากหลายเกมมากนะครับ และวันนี้ผมก็ได้เวลาที่ต้องเปลี่ยนผลอีกแล้วนะครับ เพราะตอนแรกผมอาจจะกินผลแสงเว้ย แต่ว่าน้องๆในช่องผมอ่ะมันไม่ยอม trade ผลแสงให้เว้ยทุกคน ผมก็เลยได้ผลพระมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub นะครับ แล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท เพื่อคอยกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man สามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับ ล่าสุดผมก็เพิ่งสุ่มตัวใหม่ใน One Punch Man มานะครับ ก็คือ G4 ใครวะ นี่กูอยู่ในเซิร์ฟ VIP เนี่ย โอ้ผลกูตกซะมั้งกูว่าแล้ว
A few moments later.
มาทุกคนเมื่อกี้ก็จะกินผลพานะ มันก็มีเด็กจากฝั่งลาวนะครับ เด็กจากประเทศลาวแหละเป็นเพื่อนของเจ้าของ VIP นะครับ มันก็ฆ่าผมตอนที่ผมจะกินผลพาใช่ไหมล่ะ แล้วผลพามันก็ตก แล้วมันก็กวนตีนแล้วแม่งก็ไม่ให้ แต่ว่าวิธีการทำของมันเป็นวิธีแบบ วิธีลูกหมาคือฆ่าคนแล้วเอาผลคือแบบว่า คนส้นตีนใช่ไหมที่จะทำได้อะแล้วแม่งก็กวนส้นตีนไงประเด็นน่ะกินอันไหนก็มีอันไหนก็กินอันนั้นน่ะ คนยิ่งหัวร้อนอยู่ แม่งเอ้ย กินผลสั้นเนี่ยแม่ง พวกลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันหรอกพวกแบบ ได้ผลแล้วก็ออกเกมหนีอะไรเงี้ยมีแต่พวกแบบ บอกไงเดียเหมือนเก่งเหมือนแอคอะแต่ว่าลูกหมาอะไรเงี้ยพวกไม่กล้าพวกปอด พอเข้าจริงก็หนีอะไรเงี้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรเงี้ยก็เข้าใจแหละบางทีแบบ บอกไงอะ ก็คือที่ประเทศลาวอะเด็กประเทศลาวอะ ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าช่างหัวมันนะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสผมใช้ผลสั้นฟาร์มก็ได้ ผมก็เลยต้องกินผลสั้นนะทุกคนนะ อ้าวไอ้นี่หาเรื่องก็มาดิ มาเลยช่างหัวมันนะครับ ผลพ้าผม จริงๆผมตั้งใจว่าผมจะกินผลพ้าไงแล้วก็ไปทำตื่นไงแล้วก็มารีวิวไง แต่แม่งกวนตีนไง แล้วผมแม่งก็ไม่กลัวใครด้วยไง ยิ่งหัวร้อนนี่ยิ่งชอบ ยิ่งชอบเลย ไม่มีปัญญาหาไงอยากได้หิว เดี๋ยวผมต้องรอก่อนนะเพราะว่ามาร์ผมมันน้อยจัดโบะเข้าไป อ๋อต้องรอมา50นะถึงจะปลด skill ได้นะตอนนี้มา30นี่ครับ ก็น่าจะแรงขึ้นแล้วผมใช้หมัดดีกว่าผมคิดว่าผมน่าใช้หมัดต่อยกันดีกว่าให้มันใกล้จะตายฟุบฟุบแล้วค่อยใช้ skill ป๊อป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  แต่ผม หัวร้อนตรงที่ไหนตรงไหนรู้ป่ะทุกคนก็คือไอ เด็กคนเนี้ย มันบอกให้ผมขอโทษมันเว้ย แล้วผมบอกว่าทำไมกูต้องขอโทษ ในเมื่อมึงคน หาเรื่องคนอื่นกูก็อยู่ของกูดีๆทำไมกูต้องขอโทษมันบอกให้ผมขอโทษมันเว้ย แล้วผมก็ขอโทษเพื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะเอาแชทขึ้นให้ดูนะครับทำไมผมต้องขอโทษมันวะผมก็อยู่ของผมดีๆแล้วผมก็กำลังจะกินผลแล้วก็ทำคลิปถูกป่ะ แล้วมาฆ่ากูแล้วกูต้องขอโทษด้วยเหรอ มันใช่หน้าที่กูป่ะมันใช่เรื่องกูป่ะ ก็กูก็อัดทีมของกูกูอยู่ของกูดีๆมึงวุ่นวายอะไรกับกูเนี่ยถูกป่ะแล้วทำไมผมต้องขอโทษมันวะ ในเมื่อผลมันก็เป็นของผม มารอปลดไม้ก่อนนะไม่รู้ว่าจะปลดถึงได้เท่าไหร่นะทุกคนนะผมก็จะพยายามนะพยายามไม่ดูคำหยาบนะครับแต่ถ้าใคร เคยโดนแบบผมคิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วกันนะครับคือแบบว่า ก็คือผลมันก็หายากอ่ะผลพระมันก็หายากนะมันก็มีราคานะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ แต่ประเด็นคือผมตั้งใจไงว่าผมจะกินผลพระไงเพื่อจะทำคลิปไง เพราะว่าผมจะกินตามทหารเรือใช่ป่ะก็แมกมากินแล้วน้ำแข็งกินแล้ว เหลือพระ เหลือพระกับแสงเนี่ยที่ผมยังไม่ได้กินไงแล้วคือผลพระมันหายากถ้ามันหาง่ายผมกินไปนานแล้ว แต่มันหายากไงผมก็เลยไม่ได้กินนะครับอ่ะ skill Z เนี่ยก็เป็นผักนะครับแล้วก็ skill X เนี่ยก็เหมือนกันนะอารมณ์คล้ายๆกันเลยนะครับ ผมกินผลสั่นก็ได้นะครับ2 skill น่าจะตายนะผมคิดว่านะตายแหละ 55นะทุกคนเดี๋ยวผมเอามาร์ท เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน150ได้ป่ะนะถ้า150ได้ผมก็เอา150เลยนะครับ โบะเข้าไป แล้วก็รอ X นะครับต่อ skill มันรีนานอยู่เหมือนกันนะครับ โบะเข้าไป โอ้โหขนาดมอนเวล700นะไม่งต่อยกูเข้าอีกว่าเอ้ยแล้วผมก็ขี้เกียจสลับด้วยเพราะว่าสลับแล้ว ภาษาผมก็เปลี่ยนแล้วไงประเด็นแต่คือ มันจะขึ้นในรูปนี้ไงผมไม่อยากให้มันขึ้นรูปตารางนี้ไง62นะทุกคน ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า skill มันจะโหดขนาดไหนนะผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับผมสั่นนะครับก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้กินเลยนะอันนี้ก็คือผลสั่นนะครับ ฟื้บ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  จริงๆผมไม่อยากเอาผลอื่นมาอัดอ่ะคือเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ไงแล้วผมก็ต้องลงคลิป Roblox อยู่แล้วไงเสาร์อาทิตย์อะประเด็นอะ แล้วคือผมตั้งใจจะกินผลตามทหารเรือไง แล้วคือผมต้องมากินผลสั่น เพื่ออะไรวะ โอ้ยขนาดมอน700แม่งต่อยโคตรแรงเลย เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องฟาร์มจนมาร์ท100ให้ได้นะอาจจะ100ถึง150เนี่ยทุกคน ผมก็จะพยายามนะตอนนี้ก็69นะครับ skill 4มันปลด ตอน150เนี่ยเป็นสึนามินะผมดูชื่อแล้วผมรู้เลยนะครับว่าผมเคยเห็น skill นี้นะครับมันเป็นสึนามิใหญ่ๆนะครับ ขนาดฮาคิเนี่ยถ้าไม่มีฮาคิตายไปนานแล้ว71นะครับตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะถึงมาร์ท100นะทุกคนนะ150น่าจะนานไปนะครับเพราะผมโดนมอนด้วย เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปไง ตอนนี้75โบ๊ะเข้ามา แต่ skill มันรีนานอยู่นะ77แล้วจะ100เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยว time skip เลยดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมขอ time skip แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมมาใหม่นี่ครับสักครู่นะ มาทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มนะครับฟาร์มจนม้า100นะครับเดี๋ยวมาดู skill กันนี้ครับก็ตอนนี้ปลดมา3 skill นะครับ skill ที่4จะต้องปลดตอนม้า150เนี่ยก็ skill 1นะครับจะเป็น ชาร์จนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยฟุ้มมันก็เป็นพิวเหมือนแบบ เป็นเหมือนแบบ จะบอกว่าไงเหมือนอากาศมันจะแตกนะครับแล้วก็นี่นะครับเหมือนกันเลยแนว skill X ก็คล้ายๆกันแนวแต่ว่ามันจะเป็นยิงลูกพลังออกไปข้างนอกแนวแล้วก็ skill C เนี่ยก็จะเป็นชาร์จประกบ2มือนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยฟิวแล้วรอบข้างก็จะแบบ เป็นแบบผนังแตกอ่ะเหมือนของแบบจะบอกไงมันไม่เชิงผนังแตกมันเหมือนกับว่า แหวกอากาศแบบว่าสั่นสะเทือนของหนวดขาวนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการปลดมา3 skill แล้วนะครับ skill ที่4จริงๆมันจะเป็นเหมือนคลื่นน้ำนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมเคยเห็นคนฟาร์มอยู่นะครับทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนผมอดทนเล่นต่อไปไม่ไหวเพราะว่าผมหัวร้อนจัดเนี่ยไม่งั้นจะแบบว่า เพราะล่าสุดไอเด็กคนนี้มันก็กลับมาในเซิร์ฟอีกแล้วนะครับเนี่ยมันก็อยู่อย่างนี้เนี่ยไอคนนี้เลยนะจำไว้นะทุกคนในชื่อคนนี้นะไอลาวาไก่ตันอะไรนะคือไอพวกเนี้ยมันจะคือพวกชื่อไก่ตันเนี่ยคือพวกใช้ bot ใช้โปรในการฟาร์มอยู่แล้วนะครับคือ อย่าไปสุงสิงกับแม่งนะครับคือแบบว่าไม่มีปัญญาเล่นเองอ่ะไม่มีปัญญาฟาร์มเวลเองอ่ะก็คือ ต้องใช้โปรฟาร์มอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ถ้ามีคำหยาบหรืออะไรเนี่ยมีอยู่แล้วล่ะผมก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนก็คือ อยากให้เข้าใจไม่เป็นไรหรอกถ้า ทุกคนเป็นผมอะทุกคนน่าจะหัวร้อนเหมือนกันก็คือผมกำลังจะกินผลน่ะกินผลพระเพราะว่าผมตั้งใจจะอัดผลพระไงแบบใน intro อ่ะแล้วอยู่ดีแม่งก็มาฆ่าผมเงี้ยผมยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนได้รับชมเลยเพราะว่าผมตั้งใจแล้วไงผมจะทำคลิปกินผลพระไงแต่สุดท้ายผมก็ต้องมากินผลสัตว์เนี่ย ผมไม่ชอบทำอะไรที่มันแบบ ครึ่งๆกลางๆอ่ะแบบ เลอะเทอะอะไรเงี้ยคือสำหรับผมนะผมรู้สึกมันจะแบบ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราได้ทำอะไรที่มันแบบ ไม่ตรงความตั้งใจของเราผมก็ไม่ชอบแล้วประเด็นคือผมมาเจอแบบเด็กที่มันทำนิสัยเสียอะไรอย่างงี้ผมก็ไม่ค่อยชอบนะก็ประมาณนี้นะขอบคุณแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะ ไปปลุกตื่นนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนอ่ะบ๊ายบายครับผม